ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องจันจิราพารวยนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาแม่อุดรนะคะมื้อนี้นะคะ แม่อุดรกามาส่องเลขอยู่ลานถ้ำเบิกทรัพย์พารวยนะคะอยู่ ส่องเลขกับปู่ดงในนะคะ มาเพิ่นก็เห็นอยู่ต้นลุงเรื่องเนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจันจิราพารวยน้ำเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง จะได้ พาพี่น้อง
เก้าหนึ่งแปดโอ้บอกครับมึงไม่กล้อง
มา
ซัดแห้งครับ
เบิงโศกเบิงลาภนะคะ เพื่อได้โศกได้ลาภน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เก้าหนึ่งแปดแต่คุณแม่อุดรเพิ่นเห็นสามสองแปดกับหนึ่งหกครับ สายตาบ่คือกัน แต่ว่าอาจสิ มีโชคอยู่นี่เด้อครับ ต้นรุ่งเรืองครับ
เออต้นอันนี้ล่ะ ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
นั่นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดพี่น้องแคปหน้าจอเลยครับ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องผู้อื่นเพิ่นสิเขามาเบิ่งบัตรนี่
ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเบิ่งโลดเบิ่งโลดจ้ะเบิ่งเบิ่งให้มันคัก
เบิ่งคักแล้วคุณแม่คุณแม่ถอยเบิ่งมันจังอันมันจังอันนั่น
ไปเบิ่งตัวแดงจึ้งครึ่งกับอีแม่
เบิ่งให้มันคัก
อยู่ไสแม่คือเห็นคักแท้
นี่นี่ได้เนาะลูกเนาะ ก็เห็นอยู่นี่ตัว
ยังยังอยู่บ่ตอนนี้
อืม นี่เด้นี่
ตัวใด
นี่เด้นี่เลขสามนี่
ตัวใด สาม
สามสองแปดนี่เด้นี่
สามสองแปด
อืม
เบิ่ง
คุณแม่ก็เห็นแต่เพิ่นเพิ่นเห็นตัวเล็กๆเนาะ
เอาไม้มาสิสิให้เบิ่ง
จ้า
เอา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 ไม้มาสิสิให้เบิ่งอ่ะไม้
เอาไม้ให้เราเนี่ยค่ะนั่นนั่นอยู่อันนั้น
ไม่
น้อยๆน่ะนั่น
ตัวที
ใช่ปะ
นั่นนั่นเอาไม้น้อยๆมาให้ดูน่ะ
จ้าจ้าได้แล้ว
อยู่ตีนอยู่ตีนน่ะ
อืม
ไม้ใหญ่โพด
เอาเอาโลด
ไม้น้อยๆน่ะน้อยๆนี่
ไม่ได้หน่อยเพิ่นขีด
นั่นนั่นนั่นเนี่ยเออหลังน่ะรัดนี่
น้อยๆน้อยๆน้อยๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ได้นี่ เออตัวนี้แหละหักหักหน่อยหักหน่อย
ดูหยาดดูหยาด อืม นี่เป็นหยังสิบ่เห็น
เข้าไปแม่
โอ้ต้นรุ่งเรือง
เป็นหยังสิบ่เห็นนี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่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 เลขสามนี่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 เลขสามนี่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  นี่เลขสองนี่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  นี่เลขแปดเนี่ย
ครับครับครับ
นี่เลขแปด้เนี่ย
โอ สัตว์อีหลีแมนอีหลี
นี่เลขสองนี่
อืม
แมนแมนแมน
นี่เลขสามนี่ เห็นไป
ครับครับครับเออ
โอ้แมนอีหลี
ก็เห็นตามคุณแม่เฮือนครับสามครับ
นี่นี่บ่ไม่เห็นตามเลยนี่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 เลขสามนี่นี่มา
เออเออแมนแมนต้น
สาม
นี่มานี่
สามเนาะ
นี่ก็มา
สามสอง
สอง
นี่
โอ
นี่ก็
้
แปด
มานี่
แค่นี้เดี๋ยวตัวสามชัดเจนเลยนะเนาะ
ครับ
เห็นไป
ชัดชัดจ้า
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ชัดอยู่จ้า
เออ เห็นไหมบ่
เห็นจ้ะ
สี่อีกรอบด้วยแม่
สิบเก้าเลยแม่อยู่ไส
สาม
นี่ เลขสามนี่เลข
สามครับ
โอ้
สาม
ผมครับ
ยไปเนี่ย
นี่เลขสอง
ครับ
นี่เลขแปด
อ้าวพี่น้องเอ้ยเห็นครับ
ค่ะ
โอ้จ้า
พี่น้อง
บ้านอันนี้เพิ่นบ้านเลขเก้าวันเลขเก้าวันอยู่พี่
ครับ
ครับเอามัน
เห็นไหม ถ้าเบิ่งเลขเก้ามันก็เป็นเลขแปดคือเก่าได้นี่
สิบเก้าอยู่หม้องใดล่ะแม่สิบเก้า
เนี่ยเนี่ยมันก็เป็นเลขอันเลขเก้าอยู่ได้แต่ว่าเบิ่งไปมามันก็กลายเป็นแปดอยู่นี่ก็นี่เป็นเก้าหนึ่งนี่นี่
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆ
เป็นเก้า
แต่ว่าสามสองแปดนี่ชัดกว่า
แต่ว่านี่ก็สามคือเก่านี่ก็สามคือเก่านี่
ครับเอาตามคุณแม่เพิ่นนี่ละ
อื
นี่
ตา
ม
นี่สัตว์บอกก็เบิ่งคักๆที่ละนี่เลขสามได้นี่
ครับ ชัดครับสามชัดเจนครับ
แม่เลขสามเห็นอยู่
นี่นี่นี่เลขสา มนี่เลขสองนี่เลขแปด
ค่ะ
โอ
ครับค้รับ
เลขสามเดี๋ยวไกลๆก็เห็น
สามนี่ชัดเจนอีหลีดิ
หากว่า
แม่น
แปดก็สามนี่เลขแปดนี่
อืม
นี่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 เลขสามนี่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 เป็นเป็นห้องอยู่แล้วนี่นี่ก็เป็นห้องแม่ไม่ได้
ครับ
ครับสองครับ
ขีดได้นี่ก็เป็นห้อง นี่ก็เลขแปดนี่
ครับครับครับ
เอา
สามสองแปดชัดเจนพี่น้อง
ไม่ได้ตัวเลย
อ่าโอเคละพี่น้องกระดาบตามนี้เด้อครับ
ไม่ได้ตัวเลยล่ะ อ้าว
ตามเห็นเนาะ
เอา
แม่เอ้ยอ่ะ
ตามที่คุณแม่เพิ่นนี่ละ
โยพี่แห่งชาติบานนี่บานนี่
ตัวนี้ชัดที่สุดครับ
คุณแม่ไปจับแกนะแม่
เอาแม่จับ จับยกมาทั้งหน้าพี่
จับได้แม่เออ
หมุน
บ่บ่
หมุนมาพี่ครับคุณแม่หมุนมาพี่ครับ หมุนมา
สิแปลไว้ต้นไม้นะ ชัดบ่ติ
หมุนมาทางนี้ครับบานนี้ชัดครับบานนี้
ตัดมาไงวะเอาเห็นมาเอา
เออจับนิ่งๆโลดแม่
เอานี่เอาเทียละคนเอาเทียละคนเอา
เดี๋ยวสิหาดอกเดี๋ยวสิซุ่มหาดอก
บาทนี้ชัดอีหลีเด้อพี่น้องบาทนี้
เออแดงจึงครึ่งงวดวันที่สิบหกมิถุ
เออ
ตัวแดง
นา
เออ
จึงครึ่งพี่น้องเอา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นแนวทาง
อืม
สาม
นะค
อืม
สองแปดชัดเจนบ่
ะ
เห็นสัตว์บ่บานสองสามสองแปดบ่
บาทนี่ ครับ
สิบหกกับสิบ
ได้ตัวได้บาน
ครับผม
เก้า
ครับสิบหก
บ่ได้ตัวได้บาน
จากสิบหกก็หมุนเป็นหนึ่งเก้านะครับ
แม่น
เป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชม
สิมาตัวได้จังไดมันตัวบักแดอัน
เอาเอาตามเห็นเนาะ
ครับเอาตามคุณแม่อุดรเห็นล่ะครับ
ก็เห็นว่าก็ยังว่าบ่ได้อันนั้นได้นี่ก็บอกซั่นนี่นี่สัตว์ว่าซั่นสาม
ปู่ดง
อื
สองแปด
หนองในนะครับ
ม
ต้นรุ่งเรืองนะครับ
คุณแม่เห็นนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับ
อ่ะตามนั้นนะขอบคุณคุณแม่ครับผม
อ้าวขอบคุณแม่
ชมนะคะ
สาธุปู่เอ้ยย่าเอ้ยขอให้
อุดรครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องเอฟซีเด้อครับ
อีซี่ทุกคนให้ร่ำให้รวยเด้อเอมินก็ให้ร่ำให้รวยทุกคนให้ดังระเบิดเด้
สาธุสาธุสาธุ
สาธ
อ
สาธุ
สาธ
ุค่ะ
ให้ดังระเบิดทั่วโลกเด้อพ่อไปอันนี้
ุ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สามตัวเป๊ะๆเนาะแม่เนาะ
ได้ได้ปังคะ
จ้า
ได้หรือยังคะ
เห็นแล้ว
ได้แล้วครับ
ได้หรือยังคะ
ค่ะ ขอบคุณแม่อุดรค่ะ
เดี๋ยวจังเห็นคักนี่
เอาทางนั้นมันยังยม
ตอนใหม่ก็ยังเห็นคักอยู่
แม่เข้ามานี่พ่อบายเพิ่นมาแล้วสะดุดตาเลยบ่จ้ะแม่
ยับยับ
แม่นสะดุดตาเลย้มาเห็นเพิ่น
โอ มาส่อง
ถูกมากี่งวดแล้วแม่
เบิ่ง ถูกมาหลายงวดแล้ว
ว่า
แม่สิมักแม่นแล้วก็เห็นนำต้นไม้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
ก็เห็นคักเลย
คือสามตัวตลอดเลยบ่แม่
แม่นแม
แต่
อืม่
น
โอ
เอ้อ สามสองแปดนี่ชัดเจนเลยบ่ค่ะ
แม่นชัดเจนมาเบิ่งไงเบิ่งให้แม่ทะเด้ออยู่น่ะ
อืม
สูตรนั่นก็เห็นหนึ่งหนึ่งหกบอกกับสามตัวนี่ออกดูแล้วเด้เนาะ
อืม ออกดูแล้ว
อยู่กกไม้ล้วนๆบ่จ้ะ
แม่นอยู่กกไม้ล้วนๆแต่ว่าปู่ย่าเอ้ยเข้าสามตัวแล้วเด้อ
จ้า
แม่นว่าแม่นออกวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกอีก <laughs> ร้อยปากออก
เออย้ำอยู่แต่คำเดียว
เอาแม่แยกมา
วันที่สิบหก
คุณแม่มาได้อยู่หม่องนี้ตลอดบ่ครับขออนุญาตครับ
บ่ได้มาเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอามา
มาครั้งแรก
เพิ่งมื้อมื้อ
รับครั้งแรกค่ะ
เพิ่งหม่องนี้เป็นครั้งแรกมัน
นี้เพิ่งมาครั้งแรกบ่ค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
บ่ครับ
อื
ครั้งแรก
ทุกเที่ยเห็นอยู่ไสก็กก
ม ค่ะ
ทุกเที่ย
บักม่วง
เล่าให้เอฟ
เห็นอยู่อยู่บ้าน
ซีฟังหน่อยค่ะแม่ อ
กกบักม่วง
เห็นกกบักม่วงอยู่บ้าน
ืม
เออเห็นแบบใด
เห็นแบบเพิ่นก็ขึ้นเจ็ดหกศูนย์นั่นสินะ
อืม
อืมก็ออกหกศูนย์ศูนย์หก
เจ็ดหกศูนย์
แม่นก็ออกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์พร้อม
หกศูนย์
ก็คือเห็นอยู่บ้านนี่บ่ได้ตั้งใจว่าสิส่อง แต่ว่าเพิ่นสะดุดตาเลยบ่ค่ะ
เออ เพิ่นสะดุดตานั่งอยู่ซื่อน่ะก็เห็นเลยจั่งซี้นะ
อืม
อืม
นั่งอยู่เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นโลดคันเพิ่นสิให้อะ
เทวดาเพิ่นให้บ่
แม่นคันเพิ่นสิให้เพิ่นให้เห็นเลย
อื
บัดงวดต่อมาได้คุณแม่บัดไปเห็นอยู่ไสครับ
ม
งวดต่อมางวดเบิ่งหั้นน่ะบ่เฮ็ดอันว่าเจ้าของเก็บตนเก็บโตเก็บคิง
ครับผม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าเลขมันต้องออกอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เลขรถน่ะเขาก็จอดเต็มไปเบิดเนาะมันออกในบ้านเนี่ยสิออกตัวใดมันออกเก็บคิงว่าซั่นเดะ
อืม
อืม
มันสิออกพ.ศ. เกิดแม่บ่ว่าซั่นพ.ศ. เกิดแม่มันห้าโอ้สองห้าศูนย์เก้าแม่นบ่
ครับ
พ.
จ้า
ศ. เกิดน่ะบาดนี้แม่เราไปตัดออกห้าเก้านั่นตัดออกเอาแต่อันเก้าเจ็ดสามมาตัดสองตัวก็สามเก้าสามเจ็ดจังซี่น่ะ
ครับ
อยู่บ้านน่ะบ้านก็มาถือกับอันเลขพระธุดงค์เพิ่นเพิ่นว่าให้มาอันห้าศูนย์แปดกับเก้าสามหรือสามเก้าอะนะสองตัวนั่นเลขพระ
อืม
ครับ
ธุดงค์น่ะโอ้ยก็ยังว่า
พระธุดงค์งวดนี้ให้ยังครับแม่
งวดนี้ก็ให้แล้วดิ
ให้ตัวไหนครับแม่
ก็ให้แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่
ค่ะ
พระธุดงค์นะครับ
แม่นพระธุดงค์ค่ะ
อืม ก็อยู่ในป่าก็เลยเรียกว่าพระธุดงค์
ก็อยู่ในป่าจ้ะ
พระธุดงค์กลางป่า
เพิ่นไปธุดงค์น่ะเพิ่นก็มาพักอยู่หั่นน่ะนะ
อืม
ครับ
จ้า
เพิ่นก็บ่ได้ไปทางไหนก็เลยพักอยู่หั่นว่าสิสร้างวัดอยู่หั่น
อืม
ก็เลยอั่นให้ เอฟ ซี ถูกหลายๆเด้อได้มาสร้างวัด
งวดนี้ เพิ่นว่าสิให้แม่อุดรดังบ่เพิ่นว่า
จ้าเพิ่นว่าสิให้ดังว่าซั่น
พระธุดงค์บอกคุณแม่
ค่ะ
จ้าพระธุดงค์เพิ่นว่าสิให้ดังว่าซั่นว่า
อื ม ค่ะ
อืมแต่ว่า
ให้เพิ่นสิให้อีกจักงวดแม่
เพิ่นก็สิให้ไปเรื่อยๆค่ะจนแม่อั่นดังระเบิดว่าซั่น
อ๋อ
ดัง
ว่า
โอ
ระเบิดเลย้โอ้
ให้ดัง
<laughs>
ย
ก็เลยว่า
ชัดเจนด้วยครับพี่น้อง
มาเพิ่งนี่ล่ะก็มาเพิ่งปู่กับย่าอีกพร้อมมาช่วยกันตัว
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่อุดร
จะให้ดังระเบิด
ช่วยกันให้ดังระเบิดในตัว
จะส่องต้นไม้แม่นนะคะ
อืม
ตัวไหนก่อนครับเพื่อนให้ดังระเบิด
พระธุดงค์นะครับ
วัดธุดงค์
แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งห้า
ค่ะ
แปดหนึ่งสี่
จ้าเพิ่นให้เลขสามตัวพิจารณาเด้อ
ชุดนี้จะให้ดังระเบิด
อืม จะให้แม่อุดรดังระเบิดเลย
แม่
แม่น
แม่เลี้ยวไปกกไม้อันนี้ก็คือเลขแปดนี่เอาให้อยู่นี่
เลขห้าอยู่นะ
เนาะ แปดแล้วเลี้ยวไปเบิ่งเบิ่งในกล้องนี่เป็นเลขแปดเลยเด้นี่
อ๋อที่แขวน
จ้า
เนาะ
อยู่นั่นบ่
อืม
เออ
ใครเอามาแขวนไว้ก็ไม่รู้
จ้าได้
เออ
อ้าว
<laughs>
แปดนั่นแล้วหัน
นี่มันก็เห็นอันสัตว์อยู่นะนี่
นั่นเด้เลขสามเธอ
เออ
ไอชี้
เลยอยู่นั่น
นี่ถามแต่
ดูแม่เอา
เออแม่น
เลยอยู่นะ
มันก็เป็นคู่ขึ้นมาให้อยู่เด้เนาะ
ครับ
เออ
นั่นเลขสามก็เห็นน่ะ
สามสามยัง
อืม
สามนี่นี่นี่เลขสาม
แม่
สามนังครับสามนัง
สองแปดนี่
สามสองแปด
เห็นไหม
ชัดเจน
อุ้ยสัตว์เปลี่ยน
สัตว์
สัตว์ไหน
เนาะ
นี่เลย
ตบเป๊ะเป๊ะดูแม่
นี่เลยนี่นี่นี่
โตเป๊ะๆนะแม่
สาม
อืม
สาม
สาม
สองแปด
ป้าชัดคักเนี่ย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่
เอ
ว่า
อ้าวสาธุ
อ
เป๊ะเป๊ะเนี่ยเห็นว่า
สาธุ
เพิ่นเอิ้นต้นนี้หยังก็
นี่แห้ง พ่นแห้งคืนไหนพ่นแห้งคืนแห้งเห็นบ่พ่น
ว่า
อื
พ่นเห็นว่าน่ะ
ม
สามสองแปด
เออ
โอ้ขึ้น
เห็นว่าน่ะ
มาขึ้น
แล้วครับสามสอง
สามสองแปดพ่นบาท
เห็น
แปด
นี่พ่น
ชัด
สามสองแปดโอ้ขึ้นเออขึ้นขึ้นคักอยู่แม่
พ่นคืนคากบ่บาทนี่พ่น
ขึ้นชัดเจนนะท่าน
แม่เห็นชัดคักสามสองแปดชัดล่ะ
คากบ่บาทนี่นี่เลยสามสองแปดนี่นี่เห็นบ่นี่
อุ้ยเลขสามแฮงแฮงถูแฮงขึ้นไหม
นี่แห้งคืนเอาคืนซอปูยา
อืม
อืม
เอ้ยเสือกตัวนี้ก็คืนใหญ่ๆรู้บาทนี่เอา เอาตัวนี้คืนใหญ่ๆรู้บาทนี่เอาคันจะให้ลูก
อืม
ว้ายแฮงเป็นสามได้บาทนี่
มาหาอีกเอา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 
โอ
เลขสาม
้
ให้ใหญ่ๆรู้นี่เอาคันให้ลูกมาอีกเอา
ชัดเลย
เอาเอาโอ้
เอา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 นี่เอาเอาเอา
เอาเอา
เอาซองกันเด้อครับพี่น้อง
เอา
แฮงถูแฮงชัดแม่เลขสาม
เอฟ ซี ซองซองซอง
แล้วจัง
มาขึ้น
โอ้
ได้บาท
ชัด
ชัดเจน
เบิ่งค่ะแม่
แท้
ชัดเจน
คักเลยบ้านนี่
สองแปดชัดคักเนาะ
น่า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 เอา
เออชัดชัด
ตัวไหนแม่
เอาเอาเอาสามสองแปดสามสองแปด
สามสองแปด คุณอ่ะ
โอ้ตบทีเดียวนี่เลขขึ้นเลยเนาะ
สาธุ
เลขขึ้น
แม่เนาะ
สาธุตบ
เห็นบ่น่ะ
ชัดกว่าบางหันอีก
แล้วขึ้นเลยครับ
คืนว่าบานซาดว่าบานเลยซาดบ่เอาซาด
ชัดแต่เนาะ
โอ้
ซาด
ชัด
เอา
เอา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 
แล้วชัดแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปาดมังมึงเกิ่งได้แม่เลขสามอีหยังมาชัดแท้
ซาดไปบานนี่เอา พ่น ซาดแต่บ่ได้ตัวเลยสามมันสองตัวใหญ่ละแปดกับแปดนี่เห็นบ่แปด
คุณอ่ะ สามสองแปด สามสองแปด
อืมสามสองแปดวะแม่
เห็นชัดครับ
อื
เห็นบ่ซาดบ่นี่
เลขแปดอยู่ข้างหลัง
มค่ะ
นี่สามสองแปด
แม่น
อ่ะ
ต้นกับต้นนี้หยังก็เพิ่นเอิ้นบารมีต้นรุ่ง
ต้นลุงเรือง
เห็นบ่พี่น้อง
ต้นเรื่องเลี้ยง
เรือง ต้นรุ่งเรืองอีกต่างหาก
ให้รุ่งเลี้ยงเด้ อปู่เอ้ยย่าเอ้ยเอาเอาเอารูปไรเพิ่นก็สิเจ็บตุนเจ็บตัว
อื
สามสองแปด
ม
แม่อุดรว่า
วะแม่
สามสองแปดนี่
อย่าตัดเด้อต้นนี้ว่าซั่น บ่ให้
สามสอง
อืม
ตัดแม่นบ่แม่
แปดบ่บ่จะตายเพิ่นได้หยัง
สามสองแปดครับพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นอยู่นี่เห็นบ่
แม่น
ขนคิงโลด
ไหนมาโชว์หน่อยดูแม่
สามสองแปด
ไหน
อืม
สามสองแปดหนึ่งหกหนึ่งเก้า
เห็นอยู่ต้นรุ่งเรืองลานพญานาคเนาะค่ะ
อืม
ต้นลุงเรื่องลานพญานาค
พูดมันไปพูดคือบ่มาเบิ่งพูนตีแห้งซาดถุย
โอปอ โอปอ
แม่งชัดไปเลย
รูปเท่าใดแห้งซาดคืนเด้อ
อืม
มาเบิ่งค่ะแม่
แห้งรวบแห้งซัดบอกคุณแม่
แต่มาเบิ่งที่ใดนี่รูปแห้งซาดนี่
มาเบิ่งแม่ สัตว์คักสัตว์แน่
เนี่ย
แม่อุดรใจขึ้นหลายเลยเบิ่ง
แห้ง
อืม
ตบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแม่เนาะ
แห้งซาดนี่แห้งรูปแห้งซาดนี่บ่เห็นบ่นี่ซาดบ่
สามสอง
โอ้ทางนี้แห้ง้สัตว์
บุ ย
เป็นไหนก็แม่
ยังตัวใหญ่บ้าน
คันออกสามโตวตรงนี้แม่อุดรได้ได้มาซองอีกแม่นบ่ค่ะ
สามสองแปด
เออออกสามตัวเด้
คุณอ่ะ
อืม
เห็นบ่คุณ
อเขาอยากให้ลูกมาหานี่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 
สามสองแปด
อืม
แห้งรูปแห้งสัตว์
นั่นน่ะว่าเบิ่งแหวซาดว่าบานนี่
แห้งลูกแห้งสัตว์
สัตว์
เอา
ตัวใดล่ะแม่ตัวใด
แล้วเนาะ
สามสองแปด
สามสองแปด
ป๊า ดเห็นสัตว์อีหลีที่เราแห้งตบแห้งสัตว์
ชัดเจนเลยพี่น้อง อ๋อผม
นั่นเห็นบ่นั่น
เป๊ะเป๊ะเลยป่ะแม่
ตกคุณอ่ะ
นั่น
อืม
นั่น
โอ้คุณอ่ะ
นั่น
อืม
ออกเป๊ะเป๊ะ
โอ้เห็นสามขึ้น
เห็นไหม
ชัดคักแน่
มาเด่นแล้วสาม
เล่นไปบาน
เด่นบ่ เด่นเลยเลี้ยวไกลๆก็เห็น
อืมสามสองแปด
สามสองแปดนะคะ ชัดเจนเลย
สาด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 ให้ถือเด้ออีปูอียาเอ้ย
สามสองแปด
ให้ดังระเบิดอยู่นี่รู้เอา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 ขั้นขืนปานนี่จะสิว่าจังไรล่ะเอา
คนเรายังตัวจนขึ้นนะ
บ่ทันได้ช็อตเด็ดน้ำหมูอยู่
แม่นบ่ เขาก็จะปานนี่ชาติปานนี่เอาเอาเอาเบิ้งเนี่ย
ทำมาเลย
เห็นไป เห็นไป
อ่า
เห็นแล้วแม่ ตัวใดเหรอแม่
เนี่ย นี่นี่สามสองแปดนี่เห็นไปนี่ซาดไปนี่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 
เห็นบ่ แม่นอีหลีเบิ่งดู
สามสองแปด
นี่
กูล่ะตัวน้อยปานใดเพิ่นก็เห็นบ่เฮาไปเห็นแต่ใหญ่ๆพุ่น
ฮะ
เอาตัวเป๊ะๆให้เบิ่งดูแม่
นี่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 
ออกบ่แม่ออกบ่
นี่ ออกกันตัวนี่นี่นี่สามสองแปดนี่นี่
สามสองแปดโอ้ยบ้างเนี่ย
ออกมื้อใดก่อนแม่
วันที่สิบหกนี่ละนี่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 
เนี่ย
อืม
นี่
เอาบอกคักป่านนี้ล่ะ
แถมไปบาน
หลอนคักหลอนแน่เราเด้อพี่น้อง
ทอนค่าก็ได้นี่พูดน่ะ
จนเหลี่ยมม่องม่อง
พูด เออพูด
สิเอาซ้ำออก
ตัวได้ละแม่ครับ
สามสองแปดสามสองแปด
สิไปใส่สามสองแปด
เนี่ย เอา
สุดยอดนะแม่นะ
สุดยอดสุดยอดเอาแม่ย้ำอีก
สามสองแปดสามสองแปดฮะ
ไม่ฟ้อนบ่แม่ เห็นเลขแล้วไม่ฟ้อนบ่แม่
การนี้แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
สามสองแปดเอ้าอยู่กระดาษก็มีตัวนี้แม่
สามสองแปดสามสองแปดเอาโอ้เพิ่นหายงามเพิ่นหายเนี่ยเอา
จ้ะ
เอา ดูนะ เบิ่งเก่งเลยเนาะ
เบิ่งเกิงเลย
อืมเกินเลย ไก่ยังชัด
เห็นบ่
เอาละ
นั่นแหละ
ถามเราดูอะไร
นี่
เออสี่ศูนย์ ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะจันจิรากาสิได้ขอ
จอได้ครับ
ลง
สองแปด
คลิปแล้วนะคะ
สิบเก้า
ค่ะ
เลข
ตัวนี้นะคะ ที่แม่อุดรเห็นนะคะ
คุณแม่นี่
แม่อุดรมาซองเลขนะคะ
ครับสองสองปี
แม่อุดรว่าถ้าถูกนะคะคันปู่อยากให้มาอีกนะคะคันเขางวดนี้สิได้มาอีกเนาะค่ะ พี่น้อง สามสองแปดสะดุดตาคุณแม่เลยนะคะ ค่ะสำหรับเลขซองอยู่ต้นลุงเรื่องนะคะ อยู่ล้านถ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ
แต่ที่แม่เบิดตัวอุดรมาสั่น
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่รับชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆนะคะ